ก็ขอเจริญพรคุณญาติคุณโยม <coughs> อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชน ทุกคนทุกท่าน ธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมาก ล้างใจใส่ธรรมตอกย้ำที่ใจนะ ตอกมันเข้าไปตอกโชโชโช ปักเข้าให้ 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 แล้วก็จะเข้าใจเองนะ วันนี้จะพูดถึงคนเราเกิดมานะ มีอารมณ์นะ มันมีอารมณ์สุขแล้วก็มีอารมณ์ทุกข์นะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย อารมณ์สุขนี้ก็คือว่า เมื่อเวลาที่ว่ามันได้ยินเสียงเพลงนะ อารมณ์มันก็จึงอ่อนไหวนะ เพราะฉะนั้นอารมณ์มันก็จึงเปลี่ยนไปนะ ได้ง่าย ถูกจูงไปได้ง่าย ถูกลากไปนะ สิ่งที่ว่าเป็นความสุข เช่น เวลาที่ว่าเราได้ยินเสียงเพลงนะ ได้ฟังนะ บ้างก็คล้อยตามนะ ร้องตาม หรือว่าอยากเต้น อยากรำไปอย่างนี้ คือว่าเขาเรียกว่ามันสุนทรีย์นะ แล้วก็มีความสุขนะ นี่คือว่าอารมณ์ของเรามันปล่อย มันคล้อยตามไปนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ระหว่างสุข แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอารมณ์ที่ว่ามันเป็นทุกข์นะ มันเป็นทุกข์ มันเป็นร้อนนะ มันไม่สบายกายไม่สบายใจนะ อันนี้ก็ให้มันเป็นเสียงธรรมนะ เป็นที่ดึงดูดอารมณ์นะ เข้าไปหาธรรมนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย แล้วก็มันจะค่อยคลายทุกข์นะ ที่มีทุกข์นะ มันก็จะเบาบางนะ ถ้าเกิดว่าคนที่ว่าไม่มีเสียงธรรมนะ ในอารมณ์นะ ไม่มีนะ อย่างนี้มันก็แก้ไขอะไรได้ยากกับอารมณ์ที่ว่ามันเปลี่ยนไปนะ เวลาที่ว่ามีทุกข์นะ ก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะ ทุกข์อยู่ไม่ส่างซานะ ทุกข์หนักนะ เวลาทุกข์นะ อันนี้ก็คือว่าหันไปพึ่งธรรมนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เพราะธรรมจะทำให้เราสบายใจนะ จะทำให้เราปล่อยวางนะ ทำให้ใจว่างนะ ไม่สับสนไม่วุ่นวายนะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย อันนี้คือว่าธรรม มีธรรมก็เปรียบเหมือนดังยารักษาใจนะ รักษาอารมณ์นะ เวลาตอนที่ว่ามันเป็นทุกข์นะ มันเดือดร้อน มันเศร้าโศกนะ เสียใจอะไรแบบนี้นะ อันนี้สิ่งที่ว่าธรรมะนะ ช่วยผ่อนคลายนะ แต่ทำใจให้ว่างนะ มันไม่เหมือนอารมณ์ที่ว่าตอนมันเป็นสุขนะ มันเป็นสุขนี่มันก็คล้อยตามไป เคลิ้มตามไปนะ อย่างนั้น ดึงเอาไว้ก็ไม่อยู่นะ ได้ยินเสียงเพลงแล้วก็อยากจะกระโดดโลดเต้นนะ ท่านั้นท่านี้นะ ทำท่าทำทาง อารมณ์มันพาไปนะ อันนี้เขาเรียกว่ามันมีความสุขนะ แต่ความทุกข์นะก็คือนั่งน้ำตาไหลนะ อาจจะร้องไห้นะ เสียอกเสียใจในเรื่องบางเรื่องนะ เรื่องอะไรก็ตามนะ ที่มันทำให้เราวุ่นวายใจนะ ก็หันหน้าเข้ามาหาธรรม พึ่งธรรม มีธรรมช่วยได้นะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ธรรมะเพื่อชีวิตก็อย่าไปคิดอะไรมาก ล้างใจใส่ธรรม ตอกย้ำที่ใจนะ ตอกมันเข้าไป ตอกโชโชโช ปักเข้าให้ ปักเข้าให้ แล้วก็จะเข้าใจเอง อาตมาภาพก็ขอเจริญพร